สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เมย์จะชวนทำฉู่ฉี่ปลานิลค่ะคุณผู้ชม น่าทานไหมคะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ เราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เมย์จะชวนทำฉู่ฉี่ปลานิลค่ะ ก็เมย์ซื้อปลานิลมาหนึ่งกิโลนะคะเนี่ย ทำแล้วเนาะห้าสิบบาท ก็จะมาบั้งเพิ่มนะคะ เล็กใหญ่ตามชอบเราเลยนะจ๊ะ ทำแบบนี้กับทุกตัวนะ ฉู่ฉี่เมย์จะทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ ถ้าเกิดใครได้ปลาอย่างที่ยังไม่ได้ทำมาเนาะ ก็ขอดเกล็ดแล้วก็ควักไส้เขาออกนะคะ ตรงคีบนี้ข้างหลังเนี่ยอาจจะไม่ไม่ต้องเอาออกแบบนี้ก็ได้ แต่นี้เขาทำมาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็มาบั้งอย่างเดียวเลยค่ะ บั้งเพื่อให้เขาสุกกรอบนะคะ แล้วก็ น้ำฉู่ฉี่ก็จะแทรกซึมเข้าไปได้ดีเนาะ ปลานิลก็จะก้างไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็จะมีก้างตรงกลางเนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว เมย์ก็จะเคล้าเกลือนิดหน่อย เป็นเกลือป่นนี่แหละค่ะ เนี่ยโรยๆลงไปเลย แค่หยิบมือหนึ่งก็พอนะคะ เพื่อให้เขาออกรสชาติ ถ้าใส่เยอะมากก็จะเค็มค่ะ เราก็ดูให้ปลาแห้งๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทอดกันเลยจ้า เปิดไฟก่อนนะ ใส่น้ำมันลงไปเลย น้ำมันร้อนก็ใส่ปลาลงไปเลยจ้า รอให้เขาเหลืองก่อนนะคะถึงพลิกกลับด้านนะคะ ของแม่เป็นกระทะเทฟลอนน้องเขาก็เลยจะไม่ติดกระทะอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม แม่ให้เหลืองสวยทีละด้านเลยนะคะ ทอดปลาทอดใจเย็นๆนะคะ เราก็จะได้ปลาที่สวยๆแบบนี้เนาะ เวลาทอดปลาไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะไม่สุกถึงด้านในนะคะ ค่ะปลาเราก็สุกเหลืองดีแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่ก็จะตักออกนะคะ แล้วก็จะทอดต่อจนเสร็จเลยนะคะ เราก็ตักพักให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะ ทอดปลาเมย์จะใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมปลาเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำฉู่ฉี่กันเลยค่ะ ค่ะ ไม่ใช้กระทะเดิมนะคะคุณผู้ชมใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใส่พริกแกงเผ็ดค่ะ ปลาเราหนึ่งกิโลเนาะพริกแกงเมย์ใส่ประมาณสองช้อนนะคะ หรือประมาณว่าซื้อมาสิบบาทนั่นแหละค่ะ พริกแกงเขาจะกระเด็นนะ เพราะว่ามันเป็นของสดนะคะ คุณผู้ชมโดนน้ำมันก็จะกระเด็นต้องระวังนิดนึง ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ ต้องขออภัยนะคะ มีเสียงเครื่องซักผ้ารบกวนเนาะ ไม่ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่ไม่ไม่แรงมาก เดี๋ยวพริกแกงเราจะไหม้เนาะ ผัดให้เขาเหลืองหอมก่อน ขออภัยค่ะ พริกแกงของเมย์ก็เหลืองแล้วนะคะ แกงฉู่ฉี่เนี่ยเมย์จะออกหวานหน่อยนะคะ ใครที่ไม่ชอบหวานก็ลดน้ำตาลลงจากปริมาณที่เมย์ใส่นะ เมย์จะใส่น้ำตาลประมาณสองช้อนนะคะ ย้ำนะคะ ใครไม่ชอบหวานให้ลดน้ำตาลลงนะคะ บ้านเมย์กินรสนี้เนาะ เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ ปลาเราหนึ่งกิโลนะ เพราะฉะนั้นเครื่องแกงเราจะเยอะหน่อย แม่จะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะจ๊ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใครแพ้หรือไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ ใส่น้ำปลา เคี่ยวให้น้ำเราได้ที่นะคะ ซอสหอยเนี่ยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แม่เอ๋ใส่เพื่อให้เขาเข้มข้นขึ้นนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ นะคะ เคี่ยวให้น้ำเขาได้ที่แล้วก็จะอร่อยมาก ขออภัยค่ะ ฉุนหน่อย ชูชีแม่เอ๋ก็จะออกอ่าเค็มเผ็ดแล้วก็หวานตามนะคะ พอเขาได้ที่อย่างนี้แล้วนะคะ แม่ก็จะปลาลงเลยค่ะ ค่อยๆเอาลงค่อยๆคลุกนะคะ ราดเลยได้ไหมได้ แต่ว่าเขาก็จะไม่ซึมไปในเนื้อปลาเนาะ เอามาคลุกแบบนี้น้ำฉู่ฉี่ก็จะซึมไปในเนื้อปลาค่ะ ก็จะอร่อยกว่า เนี่ยค่ะ ก็จะต้องคลุกเขานะคะ ให้เขาค่อยๆซึม ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ให้เขาแทรกซึมลงไปทั่วๆกันนะคะ พอเรียบร้อยเราก็ปิดไฟค่ะ นี่เลย โอเค เดี๋ยวเมย์จัดจานก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ เนี่ยคุณผู้ชม ฉู่ฉี่ปลานิลก็เสร็จแล้ว เมย์ก็จะโรยใบมะกรูดสดๆลงอีกสักนิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลย น่ากินไหมคะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ คุณผู้ชมลองทำดูนะคะ ฉู่ฉี่ปลานิลเนาะ ใครไม่มีอยากเป็นปลาทับทิม ปลาช่อนอะไรก็ได้ค่ะ ลองทำดูนะคะ อยู่ที่บ้านก็ทำได้ง่ายๆเลย ถ้าชอบคลิปของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ